ทุกคนทราบไหมครับว่าปัญหาเรื่องผิวหน้ามันเนี่ยเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนเป็นกันเยอะ แต่ข้อดีนะครับของการที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันก็คือผิวหน้ามันเนี่ยจะแก่ช้า ซึ่งมันมีการทดสอบแล้วนะครับว่าที่เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้ามันเยอะๆเนี่ยมันจะแก่ช้าลง เพราะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แต่การที่เราเนี่ยแก่ช้าลงก็จริงมีข้อเสียก็คือผิวหน้าของเราเนี่ยมันจะมีการอุดตันได้ง่ายมากนะดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามัน สิ่งที่จะต้องดีใจก็คือจะแก่ช้า สิ่งที่จะต้องเสียใจก็คือสิวขึ้นง่าย วิธีการดูแลเรื่องผิวหน้ามันแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ หนึ่ง การเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์นะครับที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเลย เพื่อหลีกเลี่ยงการอุดตันนะครับแล้วก็ข้อ สอง คือหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์นะครับที่จะทำให้กระตุ้นเกิดการอุดตันนะครับหนักผิวอ่ะอาจจะมีส่วนผสมของน้ำหอมแรงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจเลี่ยงเอ่อรองพื้นหรือว่ากันแดดที่มันมีความมันสูงๆอันนี้อาจจะช่วยได้ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันนุชาแนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่อ่ะซับระหว่างวันก็ได้นี่นี่ชับนี้ถ้าอาจจะใช้กระดาษซับมันได้แป้งฝุ่นเซตตัวก็ช่วยได้นะครับ